สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ ตี 6:30เราพาทุกคนมาเที่ยวฟาร์มเหมือนเดิมนะ เราจะมาทำนี่ทำแบบ ทำฐาน ทำท้าทำเท้า
ไปอยู่
ทำหวาถ่ายคลิปกัน
เอาบ้าอยู่นี่พอดี
นี่ อุปกรณ์ของเรานะนี่ชุดของเรานะชุดของเราเราจะใส่ชุดนี้ไปเต้นทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะอาณาจักรฟาร์มของเรานะทุกคนนะเดี๋ยวเราลงจากรถก็แบบอาณาจักรเยอะอะ
โอ้ตัวนี้สวยเว้ย
ถึงแล้วเดี๋ยวเราลงไปเลยกันนะเดี๋ยวน้องมาของเราน้องมาของเรา เรากำลังจะไป ตัดหญ้า หญ้ามาเรามาเล่นน้องเรามาเล่นน้องมาของเราก่อนนะ มาเล่นน้องมาของเรานะ เราเพิ่งเซอร์มาทุกคนเราเพิ่งเซอร์มา
เอ้ยแบกหนองเบกกันเว้ยไหน
นี่เราเพิ่งเซอร์มานี่ตอนนี้
ข้าวได้ไหมไม่พูดนะ
นี่ตอนนี้เราเพิ่งเซอร์มาทุกคนนะนี่เราเพิ่งเซอร์มาเนี่ย เราเพิ่งเซอร์มา
การดีก็ยังก็เนาะ
เราเพิ่งเซอร์มาโม่นิ่มโม่นิ่ม
นี่ยังใหญ่อยู่เลยนะ
นี่เราเพิ่งเซอร์มาตอนนี้นะ
เอาโลโต้นะเปิดมาได้เลยหรือเปล่าแม่
อะดูโลอะดูโลอะดูโล
ตอนนี้ช่วยยังไง
เห็นบ่เห็นอยู่บ่ การ์ตูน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 
แต่ไม่เห็นตาตูนจับ
การ์ตูนมานี่การ์ตูน
โม่จับไอ้ตรงเขียสีแดงนั่น
ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ
จับไป
ตรงนี้เมื่อกี้
ตรงที่แดงนั่นแหละ
โอ้ย
จับขึ้นนิดก่อน
การ์ตูนการ์ตูนกลัว
ปล่อยแล้วกันนั้น
การ์ตูนกลัวนี่เหรอ กลัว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  กลัวใครก็กลัว การ์ตูนกลัว ตอนนี้มาตอนนี้ค่ะตอนนี้กัน ตอนนี้กัน เดี๋ยวใส่ชุดก่อน ใส่ชุดก่อนเราไม่ได้ใส่ชุดที่เราใส่ชุดก่อน เราใส่ชุดก่อนนะทุกคนเราจะทำการ แสดงเราใส่ชุดก่อนนะ เราใส่ชุดก่อน
พามาบ้าน
ใช่เราจะใส่ชุดก่อนเดี๋ยวเราจะทำการแสดง
เชิญมาบ้านเรือ
ฮะ
เชิญมาบ้านเรือ
ซื้อมานานแล้ว
แต่ไม่ได้ ทำไป
เราจะปลอมตัว
เดี๋ยวใจหมอฟิต ปลอมตัว
เราปลอมตัวเราเป็นเทเลทับบี้
เทเลทับบีนาถึงตัว
นี่ไงอะ
โอ้ยอย่างนั้นเดียว
หันกล้อง หันกล้องเลย โอ้โอ้ส่งมาเต็มตัว ส่งมาเต็มตัวเลย ขอขึ้นขอขึ้นให้ไปดูให้ไปดู ให้ไปดูแล้ว เดี๋ยวทำวิดีโอสั้นแป๊บ จะทำเดี๋ยวเต้นก็เต้นเต้นอันนี้เราต้องไป
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่คือชุดในฟาร์มของเรา กับบรรยากาศวันเย็นๆอุ้ยอุ้ย เล่นวันนี้มาเลยรถของเรานะนี่รถของเรา เด็กอะไรวะเด็กอะไร เด็กอะไรวะ เด็กเลี้ยงเลย เด็กเลี้ยงหมา เอาเล่นรถของเราเล่นรถของเรารีวิวรถของเรานะคะ วันนี้เป็นรถสีฟ้านะคะ ซื้อมาราคาก็70,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคนยกน้ำได้ เทน้ำได้นะคะ อันนี้คือรถนั่งทัวร์ในฟาร์มของเรานะคะ ทัวร์แบบทัวร์ในฟาร์มนะมาเรามาขึ้นรถกันเลยค่ะ มาค่ะเราจะทำการขึ้นรถแล้ว มาเราทำการขึ้นรถแล้วนะจริงๆเอ้ยทัวร์ฟาร์มทัวร์ฟาร์ม เอานั่งเอายกได้ปะ เดี๋ยวจะ ยก นั่งก่อนเรานั่งก่อนทำ
ท่านเต้นเลยนะ
เราทำการนั่งแล้วทุกคนนั่งแล้วนั่งแล้วทัวร์ฟาร์มทัวร์ฟาร์มเอาอย่าให้ยกล้ออย่ายกน้ำอย่ายกน้ำอย่ายกน้ำเอาไปค่ะไปค่ะเอาเราไปทัวร์ฟาร์มก่อนนะคะไปฝั่งนู้นนะคะไป หาเด็กตัดหญ้านะคะเดี๋ยวเราทัวร์ฟาร์มนะคะนี่ ทัวร์ฟาร์มค่ะทัวร์ฟาร์ม ทัวร์ฟาร์มค่ะเอ้ย โอ้ยยกล้อทุกคนยกล้อแบบ ล็อกไม่ดีค่ะคันนี้ล็อกไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะทัวร์ฟาร์มค่ะไป ทัวร์ฟาร์มนะคะบรรยากาศคันนี้ค่ะเอ้ยนี่ค่ะเอ้ยไป let's go let's go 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 ติดหลุมไว้ติดหลุม เลยเท่าไม่ผ่านไว้รถคันนี้ทุกคน เดินเอาแล้วกัน เดินแล้วกันเดินมาไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
อ๋อ น่ารำดูดี
เลยเท้าวะ จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอใคร
เออ
เลยเท้าไม่ผ่านนะคะ ต้องซักแล้วผ้าเราลงใจ นี่นะคะ นี่ก็ มันเดินมาตัดหญ้ากัน ตัดหญ้า รถไม่ผ่านนะเอาไปเก็บเอามันไปเก็บ หลังจากที่เราเล่นสักพักหนึ่งตอนนี้เราก็ตัดหญ้าได้แล้วนะทุกคน บอกเลยว่าวันนี้เพื่อให้เราได้ใส่ชุดนี้มาเพราะว่าเราอยากจะบอกว่ายาโคตรคันมากวันนั้นเราคันกับตาย เราก็เลยวันนี้เราก็เลยแบบต้องคลุมหัวให้เรียบร้อยใช่ คลุมหัวให้เรียบร้อยแบบชุดมือได้คือต้องแบบ
เต้นหน่อยดิ
แต่คือเราไม่ต้องทำเองไงคือเรามีลูกน้องเรามีลูกน้องเรามีลูกน้อง เรามีลูกน้องพร้อมนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เธอเลิกกิน
บ๊ายบาย
กัน โอ้เธอเลิก